สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ zaxtole Gaming นะครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Oxygen Not Included ซีซั่นที่ 4 ใน part ที่ 22 กันแล้วนะครับผม ขั้นต่อไปนะ เดี๋ยวผมจะพยายามจัดการกับอุณหภูมิของดาวดวงนี้นะฮะ ซึ่งมันไม่ค่อยจะดีเลยนะฮะเนี่ย โดยเฉพาะตรงโซนเพาะปลูกของผมนะ เดี๋ยวผมจะต้องจัดการด่วนๆเลยนะ ด้วยการเอาน้ำแข็งมาที่นี่นะ แต่ว่าผมจะเอามาเยอะไม่ได้นะ เพราะว่าเขาจะละลายแล้วก็หายไปหมดเลยนะฮะ เอ๊ะตรงนี้เนี่ย ผมไม่เข้าใจ เห็นกี่ครั้งผมก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะตรงนี้ มันถมใช่ไหม ถ้าถมดีนักแล้วก็ผมใช้เจ้านี่แล้วกัน เอาขุด เอาไว้ตรงไหนอะที่เขาจะขุดให้ผมได้นะ ไม่ได้อะอ๋อ ตรงนี้ถึงอยู่นะ แสดงว่าผมต้องต่อบันไดขึ้นมานะ 1 2 น่าจะพอนะ แล้วก็สายไฟ อันนี้ต่อมานี่ โอเค แบบนี้น่าจะโอเคแล้วนะ พอเขาขึ้นมาอีกเนี่ย เจ้าเครื่องนี้ก็จะขุดให้ผมอยู่เรื่อยๆนะ ผมก็น่าจะมีน้ำแข็งส่งไปเรื่อยๆแล้วนะ ก่อนอื่นเลย อ่ะ มาขุดตรงนี้ก่อน ไม่งั้นน้ำแข็งเขาไม่เดินไปนะ เพราะว่าเครื่องนี้มันทำงานไม่ได้นะ โอเค ทีนี้ ถ้าน้ำแข็งโผล่ขึ้นมาอีกทีเมื่อไหร่นะเนี่ย อุ๊ย เขาเจาะไปมั่วซั่วเลย ไม่ดี ไม่ดี อย่างนี้ไม่ดี เจาะเกินไป ไม่ดี อ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าเขาเจาะตรงไหนบ้างนะ อันนี้มานี่ มานี่ อ่ะ กั้นไว้ก่อน โอเค หยุดแล้วนะ อ่ะ ปรับเป็นระดับ 9 มา โอเค ทีนี้นะ ถ้ามีน้ำแข็งโผล่ขึ้นมาอีก เจ้าเครื่องนี้ก็จะคอยขุดให้ผมอยู่ตลอดเวลานะ น่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะ โอเคนะ ตรงนี้เขาเช็ดน้ำออกหมดแล้วใช่ปะ ถ้างั้นผมเอาเจ้าแผ่นปรับอุณหภูมิโดยใช้น้ำแข็งแค่1อันก็น่าจะเพียงพอแล้วนะฮะ 1 อันนี้ 1 ตรงนี้เนี่ยผมใช้เจ้าน้ำแข็งอันนี้ดีกว่านะ เอาไว้ตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวพอเขาละลายเขาก็จะไหลลงมาข้างล่างตรงนี้เองนะฮะ ปรับเป็นระดับ 9 9 9 ทีนี้อุณหภูมิกับข้างบนข้างล่างก็น่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะ ห้องนี้นะ อุณหภูมิน่าจะดีแล้ว น่าจะใช้เวลาอีกนานอยู่นะ กว่าที่เขาจะอุณหภูมิมีปัญหานะ ทีนี้ผมเหลือน้ำแข็งอีกใช่ไหม เหลือน้ำแข็งอีกประมาณ 400 กิโลนะ 400 กิโลเนี่ยผมน่าจะทำเจ้าอันนี้ได้นะ เจ้า นี่นะน้ำแข็งแกะสลักนะ ผมเอาไว้ตรงไหนดี ปรับอุณหภูมิ ซึ่งอุณหภูมิมันค่อนข้างร้อนหมดทุกที่เลยนะฮะเนี่ย เอาตรง ห้องนอนมันก็เอาห้องนอนสักหน่อยเนาะ ห้องนอนเขาเริ่มร้อนแล้วนะ เอ้า เช็ดไม่ได้อีก ทุบตรงนี้ ทุบตรงนี้ออกไป โอเค น้ำไหลลงแล้วก็ปิดคืน ปิดคืนไปนะ แล้วก็มาเช็ดน้ำตรงนี้ เช็ดข้างบนด้วย มา แท่น ไม่มีที่ให้วาง แผ่นปรับอุณหภูมิก็ไม่ได้นะ เพราะว่า เอ๊ะ มี 2,000 เลยเหรอ ผมนึกว่ามีอยู่นิดเดียว โอเค งั้นใส่อันนี้ไป1แผ่นก็พอนะ ในห้องน้ำ เอาแท่นหินแกะสลักมาไว้1ตรงนี้ ตอนนี้แปลงผักของผมก็ดูดีขึ้นมาเยอะแล้วนะฮะ เยอะมากเลย ค่อนข้างดีเลยนะ ใช่ ดูซิ ตรงนี้เขาส่องดาวไปถึงไหนละ มีเพิ่มขึ้นมา2จุด อันนี้อะไรเนี่ย น่าสนใจอยู่นะ Swampy or Field อะไรอะ Swampy เขามีอะไรอยู่ตรงนี้นะ ผมอยากมาสำรวจตรงนี้ก่อนนะว่าตรงนี้เขามีอะไรนะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย แม็กกลับบ้านไหม ขึ้นยาน สักหน่อยนึงนะ แต่ว่าอยู่ที่นี่เนี่ย แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นี้ค่อนข้างน้อยเลยเนี่ย ผมควรที่จะเอาแก๊สจากบ้านเกิดมาไหม เอามาเข้าท่อนี่นะ รู้สึกว่าตรงนี้ไม่ดีแล้วอะ น่าจะไม่จำเป็นแล้วนะ โอเค อันนี้ลบทิ้งไป ลบทิ้งไปนะ ท่อคาร์บอนไดออกไซด์อันนี้นะฮะ อันนี้เขาตันอยู่ใช่ป่ะ ท่อคาร์บอนไดออกไซด์อันนี้เดี๋ยวต่อเข้ามานี่เลย อันนี้เป็นตัวส่งไปใช่ไหม ตัวส่งไปทีนี้ ขาออกจะมาออกทางนี้ ผมจะต้องต่อท่อคาร์บอนไดออกไซด์ เข้ามาในถังนี้เนี่ย ทำต่อยังไงดีเนี่ย ต่อมานี่ ตีคู่มานี่ ขึ้นมานี่ เลาะขวา โดดมานี่ แล้วก็ต่อเข้านี่ได้เลย ใช่ปะ ดูซิ ดูซิ อันนี้ออกมานี่ มานี่ เลาะมานี่ อันนี้ขึ้น ขึ้น เอาไม่ใช่ ต้องมานี่ เลาะข้าง อันนี้กระโดดมานี่ แล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็ขึ้นตรงไปชนนู่นเลยนะฮะ เดี๋ยวให้เขาจัดการเนาะ โอเค ตอนนี้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็มาจากดาวนู้นและเข้ามาในถังแก๊สที่ดาวนี้แล้วนะฮะ ตอนนี้ผมก็มีเชื้อเพลิงแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้แม็กซ์นะฮะ แม็กซ์ อยู่ไหนอะ ตรงนี้ แม็กซ์ กลับบ้านนะ มาแม็กมา โอเค เข้าไปแล้วใช่ปะ teleport เลย เว็บ มาโผล่ทางนี้ แม็ก มาเร็ว มายังไง โอเคมาแล้วนะกำลังวิ่งมา มาเลยมาเลยมาเลย เข้าไปแล้วทีนี้ เลือกจุดหมายปลายทางเรียบร้อยก็ออกยานไปเลย เอ้าทำไมอ่ะ ทำไมไปไม่ได้อ่ะ Lander Ready โอเคนะผมตัดเจ้า โมดูลสำหรับยานลงจอดบนดาวนะออกไปผมจะลองดูนะว่าเขาจะไปได้หรือยังนะอ่ะไหนดูสิ อ๋อไปได้แล้วแสดงว่าโมดูลตรงนั้นน่าจะมีปัญหานะเดี๋ยวผมค่อยจัดการดูนะฮะโอเคไปแล้ว ตอนนี้แม็กซ์ก็กำลังขับยานไปนะรู้สึกว่าอากาศหายใจในนี้น่าจะวิกฤตแล้วนะเดี๋ยวผมคงจะต้องจัดการกับอากาศภายในนี้แล้วนะ มาถึงไหนแล้วอ่ะ ไหนโอเคตอนนี้เข้ามาถึงแล้วนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจุดหมายปลายทางนะ ให้เขาอ่ะลงจอดบนดาวเลย ลงจอดบนดาวซะ ลงยัง ลงมาแล้วนะฮะ แม็กลงไม่ได้ใช่ป่ะไม่มีบันไดซวยแล้วฮะ ผมลืมต่อบันไดให้แม็กนะฮะ บันได มาต่อตรงนี้ มา ลืมต่อบันไดให้แม็กนะแม็กลงไม่ได้แน่เลย ขอขั้นสุดไปเลยนะ โอเคไปเข้าไปเข้าไป ตอนนี้แม็กก็มาถึงแล้วนะเดี๋ยวจะให้ เขาต่อท่อ คาร์บอนไดออกไซด์นะเข้าไปใส่ถังเชื้อเพลิงซะ มาต่อขึ้นไปต่อขึ้นไปโอเคตอนนี้เขาก็กำลังเติมเชื้อเพลิงเข้าไปแล้วนะฮะ ดูภายในซิ ภายในนี้ผมคิดว่าผมคงจะต้องจัดการกับเจ้าแก๊สภายในนี้แล้วนะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าผมจะจัดการกับเขายังไงนะดูดออกไปได้ปะดูดแก๊สออกไปข้างนอกนะฮะแล้วผมจะเอาอะไรดูดแก๊สนะเครื่องสูบแก๊สขนาดเล็กเขาใช้2ช่องนะฮะ ไม่ได้นะเขาใช้2ช่อง แสดงว่าผมคงจะต้องลบเครื่องไหนสักเครื่องหนึ่งออกก่อนนะถ้างั้นอ่ะลบอันนี้ ลบออกก่อนนะ อันนี้เอาไว้ตรงนี้นะฮะแล้วก็ให้เขาสูบแก๊สอันนี้ออกไปข้างนอกแบบนี้ใช่ปะ ใช่แบบนี้ไหมอ่ะผมเข้าใจถูกปะ ไฟฟ้ามีแล้วนะอ่ะเดี๋ยวลองให้เขามาสร้างดูนะฮะ โอเคเป็นไง เขาสูบแก๊สออกไปไหมอ่ะ ไม่ใช่เหรอ ผมเข้าใจผิดเหรอ อ๋อแก๊สออก เขาสูบแก๊สออกมานะฮะแสดงว่าผมจะต้อง มีถังแก๊สอันนี้เหรอ ข้างนอกนี้ด้วยใช่ป่ะ ท่อแก๊สเนี่ยฮะ ผมอาจจะต้องมีท่อแก๊สตรงนี้แล้วก็ปล่อยออกมาด้านนอกใช่ป่ะ ท่อแก๊สตรงนี้ให้เขาระบายออกมาอย่างนี้ใช่ไหม ผมเข้าใจถูกป่ะ ไหนลองดูสิ โอเค ออกมาแล้วนะ ถูกต้อง ถูกต้อง ผมเข้าใจถูกแล้ว ทีนี้ผมก็จะระบายแก๊สภายในนี้ออกไปได้แล้วนะ น่าจะโอเคแล้ว ทีนี้เดี๋ยวผมจะวางเจ้านี่คืนไปนะฮะ เจ้าวิจัยอยู่ไหนอะ วิจัย อ๋อ อยู่นี่ เอาไว้ตรงนี้ อ่ะ คืนไปนะ มาก่อสร้างคืน อะไรอะ ทอยเล็ต ทางนี้ทำไมห้องน้ำมีปัญหาเหรอ อุ้ย ทำไมอะ สารใช้กรอง รู้สึกว่าทรายจะหมดใช่ปะ ทรายเหลือ0 กิโล โอเค ทรายหมด เอาอะไรทำเป็นทรายดี อะไรที่เหลือเยอะๆนะ หินแกรนิตมีเป็นแสน โอเค หินแกรนิตได้อยู่นะ เอาหินแกรนิตเปลี่ยนเป็นทราย ดีไหมอ่ะ หินแกรนิตเอาไว้ทำพวกของตกแต่งได้นะฮะ เปลี่ยนเป็นหินอัคนีดีกว่าไหม โอเค เปลี่ยนเป็นหินอัคนีนะฮะ ไปเรื่อยๆ อันนี้ยกเลิก โอเค มาจัดการซะ มาดูทางนี้ซิ ภายในเป็นยังไง อากาศค่อนข้างดีขึ้นเยอะแล้วนะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย แม็กซ์ เดี๋ยวเอามาเก็บนี้ไปก่อนนะ ชุดแอตโมสูท อ่ะ เก็บกวาดไปได้ไหม มีใครมาเก็บไปไหม โอเค เก็บไปซะ ทีนี้ ข้างในนี้เปลี่ยนเป็นแม็กซ์นะฮะ ให้แม็กซ์เข้ามาได้คนเดียว แล้วก็เปลี่ยนเป้าหมาย อ่ะ มาที่นี่เลย ไป แม็ก ไปกัน โอเค ออกเดินทางได้ ปิ้ว ไปแล้ว ตอนนี้แม็กก็กำลังเดินทางนะ ตรงนี้เดี๋ยวให้เขาจัดการไปเรื่อยๆนะ อุ้ย ฉี่แตกอีกแล้ว แม็กฉี่แตกอีกแล้ว เดี๋ยวแม็กใส่ชุดอยู่ใช่ป่ะ ถอดชุดออกก่อนนะ โอเค ฉี่ตกลงมาข้างล่างแล้ว เช็ดสักหน่อยนึงนะ ตอนนี้แม็กเดินทางมาถึงตรงไหน ตรงนี้นะ แต่อีกสักหน่อยนึงเขาก็จะมาถึงตรงนี้แล้วนะ น่าจะใช้เวลาอีกสักประมาณ2วันนะฮะ ไหนดูซิเขาเดินทางถึงไหนแล้ว มาถึงแล้วนี่นะ ตรวจสอบซิ ได้ artifact มาเหรอ recharge 97 วงรอบ คืออะไรอ่ะ จะมี artifact ใหม่มาอีก 97 วงรอบเหรอ ผมเข้าใจถูกป่ะ อย่างนี้ ถ้าอย่างนั้น แม็กซ์เดินทางกลับได้ไหม เดินทางกลับมา เชื้อเพลิงพอป่ะ พอไหม โอเค ขับยานเดินทางกลับนะ ทีนี้เดี๋ยวรอให้แม็กซ์กลับมาถึงบ้านนะ แล้วผมอยากรู้ว่า artifact ที่เก็บมานั้นมันคืออะไรนะ เอ๊ะผมมีไอ้นี่ใช่ป่ะ ผมทำไอ้นี่แล้วหรือยัง ที่กระเทาะ artifact นี่ไง ที่กระเทาะ artifact นะฮะ แต่ว่าเขาต้องการอะไรอ่ะ การออกแบบงานศิลป์อย่างงาม เอฟทำงานศิลป์ได้ไหม งานศิลป์ชั้นครู งานศิลป์อย่างงาม แสดงว่าผมต้องเอาเอฟกลับไปดาวบ้านเกิดนะ เพื่อให้เขาจัดการกับ artifact นะฮะ โอเค เอฟกลับมารอเลยแล้วกัน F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  อ่ะ เครื่องอยู่นี่ ชาร์จเสร็จยังอ่ะ ชาร์จเสร็จแล้วเนาะ F ไป กลับบ้านเรา ไปเลย โอเคนะ เดี๋ยวรอมาจัดการตรงนี้นะ รอ artifact มา ไหนดูซิ มาถึงไหนละ ยังไปไม่ถึงไหนเลยนะฮะ อุณหภูมิที่ดาวดวงนี้รู้สึกว่าเขาจะอุ่นขึ้นอีกแล้วนะฮะเนี่ย ผมอาจจะต้องใช้น้ำแข็งเพิ่มเติมนะฮะ ต้องคอยใช้น้ำแข็งมาจัดการตรงนี้เรื่อยๆเลยนะฮะเนี่ย น้ำแข็งที่ผมส่งมาทางนี้รู้สึกว่าเขาจะละลายไปหมดแล้วนะ แย่เลย แย่เลย ไม่ดีเลยแบบนี้ไม่ดี แย่แย่ โอเค ยานมาถึงแล้วนะ ได้ artifact มาด้วย แต่ว่าผมยังไม่ให้เขาปลดออกนะ เดี๋ยวผมจะเอากลับไปดาวบ้านเกิดนะ ค่อยไปปลดออกที่ดาวบ้านเกิดก็แล้วกันนะฮะ ใครนี่ เรนเหรอ เรน แล้วแม็กอะ แม็กกลับเข้ายาน แม็กกลับเข้ายานไป บินกลับบ้านเรากัน เปลี่ยนเป้าหมาย กลับบ้านจ้า มายัง โอเค เข้าไปแล้ว ไปเลย แม็ก กลับบ้าน ใช้เวลาอีกใช่ไหม อีกประมาณ 3 วันนะ เขาถึงจะมาถึงบ้านนะ ระหว่างนี้ โอเค ตรงนี้ สมาชิกใหม่ เอาอาหารมา แล้วก็วิจัยขั้นที่ 3 อ่ะ จัดไปสัก ใกล้หมดแล้วนะ เหลืออีกแค่ 3-4 อันเอง ตรงนี้เป็นยังไง อากาศหายใจไม่ค่อยดีเลย ผมขุดลงไปอีกสักหน่อยดีไหม ขุดลงไปอีกสักหน่อยนึง ตรงนี้ไม่ดี ตรงนี้ไม่ควรนะฮะ ไม่ควรขุดเข้าไปเลย ด้วยประการทั้งปวงนะ ตรงนี้ขุดอีกหน่อยนึงก็แล้วกัน ขุดหน่อยนึง ตรงนี้อุณหภูมิได้อยู่นะ มาขุดอีกหน่อยนึงตรงนี้ ข้างล่างมีน้ำเกลือด้วย สามารถสูบเอาไปกลั่นได้นะ ตรงนี้ ซึ่งต่อท่อยากไหม โอ้ ยากอยู่นะ ต่อท่อมานี่ ทางที่ผมจะไปได้นะ ผมต้องข้ามตรงนี้ ผมข้ามตรงนี้มาไม่ได้อะแต่น่าจะได้นะ ผมต้องเปลี่ยนทิศนะ เปลี่ยนเจ้าท่อนี้ขึ้นไปด้านบน โอเค งั้นก็เปลี่ยนมาไว้รอเลยแล้วกันนะ อันนี้ขึ้นมานี่เข้านี่ อันนี้ตัดออกไปเลยนะ แล้วก็เอาเครื่องสูบน้ำเตรียมไว้ก่อนเลย เอามาไว้ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวให้เขาขุดลงมาข้างล่าง ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ขุดตรงนี้ออกไปซะ อันนี้ด้วย ประมาณนี้นะฮะ ทีนี้ก็ต่อท่อของเหลว อันนี้เขาติดลบประมาณ 2 องศา 4 องศา เพราะฉะนั้น ใช้ท่อหุ้มฉนวนน่าจะดีไหม ผ่านมาแถวนี้ อุณหภูมิเขาจะเพิ่มใช่ปะ ผ่านมาแถวนี้อุณหภูมิจะเพิ่มใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมจะใช้เจ้าท่อแผ่ความร้อนนะ ของเหลวแผ่ความร้อนเอามาสักประมาณนี้ ดีไหม เพื่อให้เขารับความร้อนเข้ามาหน่อยนึงนะ แล้วก็เอาท่อหุ้มฉนวนต่อออกมาซะ ท่อหุ้มฉนวน มานี่ แล้วก็ เข้านี่อย่างนี้ ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ต้องต่อมานี่ อย่างนี้ อุณหภูมิตรงนี้ค่อนข้างดี แสดงว่าผมน่าจะใช้ท่อแผ่ความร้อนได้อีกนะ เพื่อให้เขารับความอบอุ่นเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะ อันนี้ขึ้นมาไหนดี อันนี้มานี่ อันนี้มานี่ ตรงนี้เป็นท่อของเหลวแผ่ความร้อน รับความอบอุ่นตรงนี้ไปซะ แล้วก็ท่อหุ้มฉนวน ขึ้นมานี่ ไปทางไหนอะต้องมานี่ ต้องข้ามมานี่ แล้วก็ข้ามมานี่ ใช่ปะ อันนี้เข้านี่นะ อันนี้เข้านี่ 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 เข้านี่ ประมาณนี้นะ ต่อไปสายไฟ สายไฟ มันโหลดมากเลย เอามาก่อน เอามาก่อน มันนี่ มานี่ มานี่ เข้านี่อย่างนี้ โอเคนะ ให้เขาจัดการไปนะทีนี้ ส่วนดาวนี้เป็นอย่างไรเอ่ย อุณหภูมิเริ่มร้อนขึ้นอีกแล้วนะฮะ อุณหภูมิกายภาพ เอ๊ะ ผมจะเอาอะไรดีเนาะ ทำให้เขามันเย็นอยู่ตลอดเวลา หรือว่าผมจะใช้เจ้าอันนี้ฮะ เจ้าเครื่องนี้ปรับอุณหภูมิ แต่ว่าผมต้องใช้เหล็กกล้า ซึ่งมีอยู่ 200 กิโลพอดิบพอดีเลย แล้วผมจะเอาไว้ตรงไหนอะ ตรงไหนที่จะไม่เกิดผลต่ออาณานิคมของผมเนี่ย อุณหภูมิที่มันร้อนแล้วไม่เกิดผล ตรงนี้ก็ได้นะ ตรงช่องตรงนี้น่าจะได้อยู่นะ แต่ว่าผมจะต้องมีเจ้าถังเก็บแก๊สด้วยนะฮะ ต้องมีถังเก็บแก๊สหน่อยนึง แล้วก็ต้องดึงแก๊สไฮโดรเจนจากตรงนี้มาใส่ถังเก็บแก๊สเอาไว้ แล้วให้เขาหมุนเวียนอากาศที่เย็นเข้ามาภายในนี้นะฮะ อ่ะ ไหนดูสิ ขอลองตั้งดูก่อนนะ เครื่องปรับอุณหภูมิเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็กระเบื้องฉนวน ถ้าเอาไว้ตรงนี้เนี่ยความร้อนก็จะขึ้นเยอะเกินไปไหมเนี่ย กลัวจังเลย ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถังเก็บแก๊สควรจะอยู่ข้างบนนะ เอามาไว้บนนี้นะ ห่างๆสักหน่อยนึง อุ้ยโลหะผมหมดแล้วอ่ะ หมดเกลี้ยงเลยตายแล้วโลหะหมดแล้วนะฮะ ผมคงจะต้องรีบไปสำรวจดาวไหนสักดวงหนึ่งนะเพื่อเก็บทรัพยากรนะจากดาวนั้นกลับมาดาวบ้านเกิดนะฮะเนี่ยหรือไม่ก็ดาวดวงนี้นะดาวดวงนี้สำคัญสุดเดี๋ยวผมต้องหาทางแล้วหาทางเพิ่มทรัพยากรนะฮะโอเคแม็กซ์มาถึงแล้วนะเดี๋ยวปลดเจ้า artifact นี้ออกมา ปลดออกมาแล้วก็ เอามากระเทาะตรงนี้นะ เขาจะเก็บมายังไงอะ artifact ตัวนี้สั่งเก็บกวาดสิ ที่จะเก็บไม่พร้อมใช้ทำไมอะ เก็บกวาดไม่ได้เหรอ เดี๋ยวดูนะฮะว่าเขาจะทำยังไงนะ F หน้าที่นายใช่ไหม อันนี้คือหน้าที่นายใช่ป่ะ เดี๋ยวรอดูนะฮะว่า F เขาจะมาทำยังไงนะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว วิจัยเสร็จแล้วมาวิจัยขั้นต่อไปนะ F F มานี่ก่อนไหม F มาเอาอันนี้ไปนะ มา F มา เก็บไหม เก็บเปล่า เก็บไหมอ่ะ คืออะไร เอาไปไหนอ่ะ ผมจะทำยังไงกับเจ้า artifact นี้ต่อแก้วกาแฟสำนักงาน1อันนะฮะ ผมจะทำยังไงกับเขาดีเนี่ย เก็บกวาดเหรอ เขาเข้าไปทำอะไรอ่ะ เข้ามาปั่นไฟ อันนี้ไม่ต้องแล้วมั้ง อันนี้น่าจะไม่ต้องแล้วนะ อันนี้ไม่ต้องเข้ามา ออกไปซะ ในนี้น่าจะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ โอเค ออกไปซะ F ไม่ใช่หน้าที่นายเหรอ F ศิลปะอย่างงามก็ใช่นี่ ทำไมอ่ะ ลองขั้นสุดสิ จะมีใครมาทำไหม มาสิ อ๋อ นี่ไง นี่ไง อ๋อ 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 อันนี้คือมาจากตรงนี้ ใช่ป่ะ ไหน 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 อ๋อ นี่มาจากตรงนี้นะฮะ เขาเอาจากตรงนี้มาก่อน โอเค เดี๋ยวให้เขากระเทาะไปนะ เอฟ จัดการไป โอเค เสร็จแล้วได้แล้ว1อันนะ ทีนี้ไปเอาอีกอันนึงมา อีก ไปไหนอ่ะ อันนี้ ทำยังไงต่ออ่ะ วิทยาการโบราณ ผมต้องทำยังไงกับเขาต่อเนี่ย ผมไม่แน่ใจอะ ไม่แน่ใจเลย ถ้าอย่างนั้นเอามาตั้งไหม ตั้งโชว์ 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 ตั้งโชว์เหรอ นี่ไง แท่นจัดแสดง เอาไว้ตรงไหนดีโหยแดงแจ๋เลยนะ งานตกแต่งเนี่ย แท่นจัดแสดงเอาไว้ตรงที่มันค่อนข้างที่จะแดง แต่ว่าเราไปบ่อยๆ อย่างเช่น ตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวให้เขามาจัดการ เดี๋ยว อันนี้เปลี่ยน แท่นจัดแสดงเปลี่ยนเป็นหินแกรนิตก็แล้วกัน มา โอเค เสร็จแล้วทีนี้ก็มาให้จัดแสดง วิทยาการโบราณเหรอ มันคือเทป เทปนี่ใช่ไหม เทปคาสเซ็ตหรือเทปอะไรสักอย่าง เทปวิดีโอ ม้วนเทปวิดีโอนะ อ่ะ เลือกซะ แล้วก็เอามาใส่ เอามาใส่ โอเค ใส่แล้ว ทีนี้แก้วกาแฟก็ได้มาแล้วใช่ปะ อ่ะ มาวางคู่กันเลยดีไหม ถ้าตกแต่งเป็นไง รู้สึกมันจะเขียวขึ้นเยอะเลยนะฮะเนี่ย ตรงนี้ โอ้ เขียวขึ้นมากเลยอ่ะ เอาไปไว้ตรงไหนอีกดี ตรงไหนที่มันไม่ค่อยเขียวนะ ที่เขาไปบ่อยๆ ทีนี้ ตรงนี้เขียวแล้ว ตรงอื่นก็เขียวหมดแล้วนะ ตรงนี้ไหม อ่ะ เอาไว้ตรงนี้1อันนะ อ่ะ ของานเร่ง งานเร่ง โอเค เสร็จแล้ว ทีนี้เอามาตั้งกาแฟ แก้วกาแฟ อ่ะ เลือกมา แก้วกาแฟมาตั้ง เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าค่าการตกแต่งเขาจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะ ใส่ยัง โอเค มาใส่ละ ไม่เพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่เลยนะ เพราะว่าส่วนมากนี้ของพวกนี้เนี่ย ค่าตกแต่งเขาติดลบเยอะนะฮะ มันก็เลยไม่ค่อยช่วยสักเท่าไหร่นะ สำหรับ EP นี้นะฮะ ผมได้เดินทางมาสำรวจเจ้านี่แล้ว ผมได้แก้วกาแฟโง่ๆมาใบหนึ่งนะ ซึ่งไม่ได้ค่อยได้ช่วยอะไรสักเท่าไหร่เลยนะ ผมอาจจะต้องรออีกสัก 92 วงรอบเลยเหรอ ผมถึงจะไปเก็บ artifact มาได้เพิ่มเนี่ย น่าจะอย่างนั้นนะฮะ เดี๋ยว part ต่อไปนะ part หน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะเดินทางมาดาวดวงนี้นะ ด้วยวิธีเดิมก็คือ เดินทางจากดาวบ้านเกิด มายังอีกดาวหนึ่งดาวนี้นะซังโตนานี่นะ แล้วก็พักเติมเชื้อเพลิงนะ แล้วก็บินมาที่ดาวดวงนี้ ผมจะมาดูก่อนว่าดาวดวงนี้เป็นอะไรนะ อาจจะสัก2คนนะ เอาคนนึงลงไปสร้างแพลตฟอร์มก่อน แล้วก็อีกคนนึงก็เอายานลงไปนะ ซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจอีกเหมือนกันว่ามันจะสำเร็จไหมนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะใน part หน้านะฮะ โอเคนะครับ สำหรับ part นี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ นอนหลับฝันดีผีดึงขา บ๊ายบายรักทุกคนนะครับ จุ๊บจุ๊บ